มาแล้วครับขบวนตอง5นะฮะ วันนี้ก็ได้ CSR 5108 ทำขบวนมานะครับ ก็พอคลก็ดับไฟแล้วเพราะว่ามี518นะวิ่งมานะ ช่วงนี้เหมือนหมอกจะลงนะช่วงนี้ วันนี้ตอง5ส่งแค่โนนพยอมนะ ท่าพระกับโนนพยอม2ที่นะ ก็ส่งโนนพยอมเสร็จก็ น่าจะวิ่งรถไปหนองคายนะไปรับตู้คอนเทนเนอร์นะ ตอง5ออกบ้านไผ่29นะแต่ส่วน518ที่ออกท่าพระมา30เหมือนกัน ห่างกันแค่นาทีเดียวแต่ว่าตอง5วิ่งมาถึงบ้านแฮดก่อนนะ เหมือนมีหมอกนะ หลังจากที่ฝนหยุดไปแล้วนะ ก็สวนกันตรงนู้นนะ เลยบ้านแฮดเป็นเล็กนิดนึง